มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ร่วมกับ คณะครุศาสตร์และโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เสนอ โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ชุมชน ต้นแบบการพัฒนาตามแนวพระราชดำริระยะที่หนึ่ง
หน่วยที่แปด พืช สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพี่จีกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้พี่จีจะมาพูดถึงเรื่องพืช ที่เป็นพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การปลูกป่าในใจคน ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงตระหนักถึงความสำคัญของป่าไม้ พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่า ควรปลูกต้นไม้ในใจเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดิน และรักษาต้นไม้ด้วยตัวเอง ต่อมาเป็นการปลูกป่าทดแทน การปลูกป่าทดแทนจะต้องทำอย่างมีแบบแผน โดยมีเจ้าหน้าที่ร่วมมือกันสำรวจต้นน้ำ เพื่อวางแผนปรับปรุงต้นน้ำ โดยการปลูกป่าทดแทนจะต้องดูสภาพภูมิศาสตร์ และความเหมาะสมของพื้นที่ด้วย เช่น ตามไหล่เขาต้องปลูกต้นไม้หลากหลายชนิด เพื่อประโยชน์อเนกประสงค์ ทั้งไม้ผล ไม้สำหรับก่อสร้าง และไม้ทำฟืน ในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม ให้ปลูกต้นไม้ชนิดโตเร็ว คุมแนวร่องน้ำ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น บริเวณต้นน้ำ ยอดเขา และเนินสูง ต้องปลูกไม้ยืนต้น และปลูกไม้ฟืน แต่เมื่อตัดไม้ฟืนแล้ว ต้องปลูกคืนด้วยนะคะ ต่อมาเป็นโครงการป่ารักน้ำ ซึ่งโครงการป่ารักน้ำ มีวัตถุประสงค์ทั้งหมด ห้า ประการ คือ หนึ่ง เพื่อฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรม ให้เป็นพื้นที่ต้นน้ำ สอง เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เดิมเอาไว้ และควบคุมความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ สาม เพื่อเสริมสร้างให้ประชาชนรักป่าไม้ สี่ เพื่อให้คนในท้องถิ่นมีไม้ไว้ใช้สอย และเพิ่มรายได้ และ ห้า เพื่อช่วยเหลือให้คนในท้องถิ่นมีที่อยู่และอาชีพที่แน่นอน โดยการปลูกป่าต้นน้ำ คือการปลูกไม้ยืนต้น แทนพืชไร่ในพื้นที่ภูเขา เพื่อช่วยกักเก็บน้ำและความชุ่มชื้นไว้ในดินนั่นเองค่ะ ต่อมา ภูเขาป่า ภูเขาป่าเป็นการสร้างฝายเพื่อกระจายความชุ่มชื้นบนภูเขา และช่วยในการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมป่าที่แห้งแล้ง ต่อมา การปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง คือเราจะปลูกต้นไม้ทั้งหมดสี่ระดับ ได้แก่ ระดับที่หนึ่ง เป็นไม้ที่ปลูกเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านการทำที่อยู่อาศัย และไม้ที่มีลำต้นสูง สามารถกินผลได้ ระดับที่สอง ส่วนใหญ่เป็นไม้เพื่อการกิน ใช้เป็นอาหารและสมุนไพร ระดับที่สาม ไม้ปกคลุมผิวดิน เป็นทั้งอาหาร สมุนไพร และของใช้ และระดับที่สี่ พืชที่อยู่ใต้ดิน เป็นพืชที่ปลูกเพื่อความพอเพียงในการกิน ทั้งหมดนี้เป็นการใช้พืชให้เกิดประโยชน์สูงสุด และรักษาสมดุลด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ การปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก คือ การเลือกพื้นที่ป่าที่เหมาะสม จากนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงคอยดูแลให้ต้นไม้เจริญเติบโตขึ้นเองตามธรรมชาติ ต่อมา ป่าเปียก ป่าเปียกเป็นการใช้ทฤษฎีการพัฒนาป่าไม้ โดยใช้ทรัพยากรน้ำมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างแนวป้องกันไฟป่า เมื่อพูดถึงป่าขาดป่าชายเลนไม่ได้เลยนะคะ ป่าชายเลนเป็นป่าที่เกิดขึ้นตามชายฝั่งทะเล มีลักษณะเป็นป่าผลัดใบ ต้นไม้ขึ้นหนาแน่น มีรากค้ำยัน เป็นแหล่งอาหารและแหล่งอนุบาลของลูกสัตว์ทะเล แต่ปัจจุบัน ป่าชายเลนถูกนำมาทำเป็นนากุ้ง นาเกลือ และแหล่งอุตสาหกรรมต่างๆ ในหลวงรัชกาลที่เก้าจึงทรงตั้งโครงการเพื่อฟื้นฟูป่าชายเลนให้มีสภาพสมบูรณ์อีกครั้ง ถัดมาเป็นป่าพรุ ป่าพรุเป็นป่าไม้ทึบไม่ผลัดใบ มีประโยชน์คือชะลอน้ำที่จะไหลลงสู่ทะเล ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงได้มีการดำเนินการอนุรักษ์ป่าพรุ โดยมีการพัฒนาพื้นที่เพื่อใช้ทำกิจกรรมทางการเกษตรอย่างต่อเนื่อง และได้เปิดศูนย์ศึกษาให้ความรู้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ได้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างความเข้าใจในความสำคัญของป่าพรุนั่นเองค่ะ ต่อมาคือหญ้าแฝก เราเคยพูดถึงเรื่องหญ้าแฝกกันไปแล้ว ในเรื่องการปรับปรุง พัฒนา และอนุรักษ์ดิน ในวันนี้พี่จีจะมาสรุปประโยชน์ของหญ้าแฝกให้ฟังกันอีกรอบนะคะ หนึ่ง หญ้าแฝก ช่วยชะลอความเร็วของน้ำ และช่วยดักตะกอนบนดิน และส่งน้ำไปเพิ่มความชุ่มชื้นในดินชั้นล่าง สอง รากหญ้าแฝก ช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดิน และยังดูดซับสารเคมีได้ดีอีกด้วย สาม หญ้าแฝกมีสารอาหารที่เหมาะแก่การใช้ฟื้นฟูดินที่เสื่อมโทรม ต่อมาหลายคนคงรู้จักกันดี นั่นก็คือ ทฤษฎีใหม่ ทฤษฎีใหม่คือการจัดสรรที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วน ตามอัตราส่วนคือ สระเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกข้าวในฤดูฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกผลไม้พืชผัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นที่อยู่อาศัยและการเลี้ยงสัตว์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราส่วนนี้ต้องคำนึงถึงความสมดุลของสภาพแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ เรื่องสุดท้ายคือ โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการบำบัดน้ำเสีย โดยในโครงการจะมีการใช้พืชในการกรองน้ำเสียสองระบบ ได้แก่ หนึ่ง ระบบที่ใช้พืชและหญ้ากรองน้ำเสีย โดยใช้หญ้าสตาร์ หญ้าคาลา และหญ้าโดครอส ธูปฤาษี กกกลม และหญ้าแฝกในการกรองน้ำเสีย โดยให้น้ำไหลผ่านหญ้าห้าวัน แล้วปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งสองวัน แล้วจึงตัดหญ้าเมื่อหญ้ามีอายุ สี่สิบห้าวัน และ สอง ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม มีลักษณะการบำบัดเหมือนระบบแรก แต่จะใช้พืชน้ำแค่สองชนิด คือกกกลมและธูปฤาษี โดยต้องตัดต้นพืชเมื่อมีอายุ หกสิบ วัน ในขั้นสุดท้ายของทั้งสองระบบ คือ การปล่อยน้ำที่บำบัดแล้วลงสู่ป่าชายเลน เพื่อให้ไหลลงทะเลต่อไป เอาละค่ะ พี่จีคิดว่าน้องๆ คงได้รับความรู้เรื่องป่าไปพอสมควรกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ น้องๆคิดว่าน้องๆจะสามารถช่วยกันอนุรักษ์พืชได้ด้วยวิธีไหนบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้พี่จีฟังนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของพี่จีแล้ว แล้วพบกันใหม่ค่ะ